ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำจะชวนทำคั่ว เกลือกุ้งนะคะ กุ้งคั่วเกลือนะคะพริกสดนะคะ อันนี้เราก็ล้างกุ้งให้สะอาดตัดหนวดออกนะคะ แล้วก็ ตั้งน้ำมันนะคะ ใส่ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วเอากุ้ง ลงไปผัดนะคะ อย่างนี้นะคะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่เกลือแล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบใจนะคะ นี่เราใส่เกลือได้แล้ว ใส่เกลือประมาณ ปลายช้อนนะคะ น้ำปลานิดหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ เป็นรสกุ้งนะคะ คั่วเกลือหลังจากนั้นเราก็ เอาพริกนะคะพริกที่เราโขลกไว้นะคะพริกสดนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้สุกนะคะ ผัดให้สุก แล้วก็ชิมรสนะคะ จะได้ออกเค็มๆนะคะ เค็มๆเดี๋ยวสุกเราก็โรย ใบ ใบผักชีนะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตักเสิร์ฟได้เลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งคั่วเกลือนะคะ ทำแบบง่ายๆอีกแล้วคั่วเกลือแล้วก็ใส่พริกสดนะคะ นี่นะคะ ลองทำดูนะคะ กินเค็มๆหวานนิดๆนะคะ เผ็ดๆหน่อยๆนะคะ หอมมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ